สวยจังเลยท้องฟ้า อย่าเป็นฝนนะ แม่ค้าจะขายของ ตกแป๊บเดียวน้ำท่วมเลยจ้า เบิ่งแหน่ อู้ย บ้านอีสันแหม น้ำท่วมเลย วันนี้เมนูง่ายๆ ยำปลากระป๋องจ้า อืม น่ากินจัง ดูสิ ใส่ผักเยอะๆ น่ากินมากเลยเพื่อนๆ ดูนะ อ้ายมานั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบฮัก คบไปคักคัก น้องจึงรู้จักความจริง ลอย